ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
It's a specialty of mine, full of C3, the most powerful chakra I possess.
Everyone, get back!
You're too late.
เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับ ผมก็จะมา PVP กันตามในอนิเมะอีกแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับคู่วันนี้เนี่ยก็จะเป็น deidara vs กับกาอาระนะครับทุกคนครับเป็นยังไงคือแบบคู่นี้ก็เดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ที่เปิดภาคนารูโตะตอนโตมาเนี่ยก็บวกกันเป็นคู่แรกเลยนะครับทุกคนครับเป็นอะไรที่แบบว่าเดินเนื้อเรื่องเร็วมากเลยนะฮะทุกคนคือก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ลงรูป spoil ลงไปนะครับมีน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยบางคนก็มาเชียร์กาละนะครับบางคนก็มาเชียร์deidara บางคนบอกกาละชนะแน่อะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็บอกว่าdeidara เนี่ยน่าจะเละอะไรประมาณนี้เนาะก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับและนี่เนี่ยก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับที่น้องๆเนี่ยเขาได้ทำการคอมเมนต์เข้ามาในโพสต์นั้นนะครับและต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงในเหตุการณ์ครั้งนั้นกันหน่อยดีกว่านะทุกคนว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรบ้างนะครับคือเปิดมาเลยเนี่ยก็ซาโตริกับdeidara นะครับเขาได้ทำการบุกมาที่หมู่บ้านของการะdeidara นะครับเขาก็ได้ทำการบินไปหาการะเนาะการะเขาก็เห็นแล้วแหละว่ามีคนภายนอกนะครับบุกเข้ามาในหมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับที่เป็นคังเงะเนี่ยเขาก็เลยต้องไปปกป้องหมู่บ้านนะครับด้วยตัวของตัวเองเลยนะทุกคนอีกอย่างเนี่ยการะอาจจะเห็นเป็นกลุ่มแสงอุตสาด้วยนะครับทุกคนครับที่แบบปล่อยไว้ไม่ได้นะก็เลยต้องออกไปด้วยตัวเองนะครับและทีนี้เนี่ยก็ได้มีการไฟกันเกิดขึ้นเนาะทุกคนdeidara เนี่ยเขาก็ได้เสียแขนไปข้างนึงนะครับจากโลงศพทรายของการะนะทุกคนและในจังหวะนั้นเองเนี่ยทางเดอิดาระนะครับเขาก็ได้ทำการปล่อยดินเนี่ยดินเหนียวนะครับที่เป็นดินระเบิดเนี่ยศิลปะก็คือการระเบิดของเขาอะไรเนี่ยแหละครับ เขาก็ได้ทำการปล่อยใช้จังหวะนั้นนะที่เสียแขนนะปล่อยดินเหนียวไปกับทรายของกาละนะครับทุกคนเพื่อทำการหาช่องโหว่เนาะเหมือนเขาก็อ่านเกมไปแล้วแหละทุกคนแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยล่อกาละนะครับโดยการที่เขาเนี่ยได้ทำการโยนระเบิดลูกใหญ่เนี่ยลงไปกลางหมู่บ้านเลยนะครับถ้ากาละไม่รับระเบิดลูกนั้นไว้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าต่างอะไรกับตอนที่เพนไปบุกหมู่บ้านโคโนฮะเลยนะครับทุกคนเพราะว่าระเบิดอันนั้นเนี่ย damage มันแรงมากเลยนะทุกคนคือสามารถถล่มหมู่บ้านได้ทั้งหมู่บ้านเลยอะกาละนะครับเขาเลยต้องแบบเอาแรงเอาทรายทั้งหมดเนี่ยที่อยู่รอบๆหมู่บ้านเนี่ยมาป้องกันคนในหมู่บ้านไว้นะครับทุกคนครับพอเดอิดาระเขาเห็นช่องโหว่ในตรงนั้นใช่ไหมทุกคนเดอิดาระเนี่ยเขาได้ทำการระเบิดเลยนะครับจังหวะที่เดอิดาระโยนระเบิดลงไปเนี่ยเขาก็เห็นช่องโหว่แล้วนะครับเขาเลยใช้จังหวะนั้นเนี่ยในการโจมตีกาละเลยนะทุกคนกาละเนี่ยก็เลยเสียท่าให้กับเดอิดาระไปนะครับก็เลยแพ้ไปในการต่อสู้นั้นนะฮะถ้าถามความคิดส่วนตัวของผมเองนะทุกคนผมคิดว่ากาละกับเดอิดาระเนี่ยถ้าสู้กัน 1-1 จริงๆอ่ะยังไงเดอิดาระก็สู้กาละไม่ได้แน่นอนนะครับ 100% เลยเพราะว่ากาละเขาแพ้ไปนะครับเพราะว่าก็ต้องสู้ไปด้วยปกป้องคนในหมู่บ้านไปด้วยก็เลยมีช่องโหว่ที่ทำให้เดอิดาระเนี่ยเขาทำการจัดการกาละได้นั่นเองนะครับทุกคนครับและนี่เนี่ยก็คือ story นะครับที่ผมเล่าอาจจะยาวนิดนึงเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนฟังกันไปเพลินๆนะครับต่อมาเนี่ยเรามาดูของที่เราใช้ในการ PVP กันหน่อยนะทุกคนของที่เราใช้ในการ PVP นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะเลยผมเนี่ยจะใช้แค่ Bloodline ดินเหนียวนะดินระเบิดนะครับแล้วก็กาละเนี่ยกาละจะใช้แค่ Bloodline ทรายเท่านั้นนะทุกคนใช้แค่นี้จริงๆครับเพราะผมเนี่ยจะไม่ใส่กระบวนท่าไม่ใส่อะไรมาเลยเพราะว่าในอนิเมะตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ชกกันเลยนะทุกคนเขาบินสู้กันนะครับแต่ว่าใช้จังหวะใช้แบบหัวสมองในการหลอกล่อกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็เลยจัดของมาแค่นี้จริงๆครับทุกคนแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเยอะแยะโอเคนะทุกคนก็ฟังผมบ่นมานานแล้วเนาะเราไปดูการ PVP กันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับว่าผลเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยนะครับ3 2 1ไป โอเคครับทุกคนฮะมารอบแรกเนี่ยจะไม่เปิดโหมดนะครับจะ PVP กันแบบว่านั่นแหละทุกคน basic skill เลยนะครับต่อยก็คือต่อยกันแบบธรรมดาเลยนะ โอเคครับมาเริ่มได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาครับทุกคน นี่ไง กาละเสียเปรียบนิดนึงนะครับทุกคนครับ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่
เริ่มไม่ใช่ละ เฮ้ยเริ่มไม่ใช่วะ เดี๋ยวเริ่มไม่ใช่วะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกาละใจเย็นใจเย็น
อืม
แรงนะเนี่ยทำไปเล่น โอ้โหแล้ว skill cooldown โคตรนาน นานจัดเลย
ไม่น่าผมกินข้าวราดแกงนึงพี่
<laughs> ไม่ให้กิน
พี่ข้าวราดแกงผม
ไม่ให้กิน เฮ้ยเนี่ยดูดิเฮ้ย ทำไปเล่นไปนะเนี่ยเอาดีๆดิเอาดีๆเอาดีๆนี่อันนี้แหละ
ราดแกงผม
skill signature เลย
เดี๋ยวเจอจริงหรือเปล่าพี่ เนี่ยโคตรแรง
ดูมปล่อยไอ้นก ไปเลยดินเหนียวลูกพ่อ
ข้าวราดแกงกินทันเรียบร้อยพี่เรียบร้อยผมแน่
<laughs> เฮ้ย หนีดิครับอยู่ทำไม เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันข้ามไปได้ไงอ่ะเฮ้ยมันข้ามไปได้ไงอ่ะเมื่อกี้มันข้ามหัวไปได้ไงวะ
ไม่เกือบโดน ตุ่มไปพี่
เมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้มันข้ามหัวไปเลยนะเมื่อกี้
มันโดนที่บล็อกมาแล้วจ้ะ
อู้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 
อุ้ย
อู้กาละกาละใจเย็นครับ
บอทนี่หว่า ราดแกงก่อนพี่ใจเย็น
ได้ไหมทันไหม
ได้เอ้ยทันว่ะเอ้ยทันว่ะ
อย่างน้อยยังโดน เฮ้ย เฮ้ยนี่แหละจังหวะนี้แหละดูม <laughs> ไปเลยดินเหนียวอุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อนี่ air combo นี่ลงไปเลยกาละกาละอ๋อ
ตะกาพี่ไม่ทันหรอกโอ้
เออ เฮ้ยเกือบโดนแล้วเอ้าเฮ้ยมาไงวะน่ะ
ถ้ามันข้ามหัวอีกแล้ววะ
อันแน่อันแน่
ไม่มันมีข้าวหอมหมูอยู่นี่พ่อ มีข้าวหอมหมูอยู่
นี่ยังโดนเม็ดหนึ่ง นะครับ เอาไปกินโคตรโกงไอ้ skill ขี่นกอะ ดูม
อุ้ยดูไม่ซี
เฮ้ยเฮ้ยออกมาดิออกมาดิออกมาดีนายออกมาดีนายจ๋า
ไม่ออกหรอกพี่ไม่ออกหรอก
นี่ เฮ้ย อันแน่อันแน่
นี่พี่รออะไรบินแล้วกินข้าวบินแล้วกินข้าวอินดี้พอ
เฮ้ย โคตรเอาวินแล้วกินข้าวเฮ้ย โอ้โหตายตายหาแล้วตายหาแล้ว
กินข้าวอินดี้พอเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ยแย่แล้ว เฮ้ย
หายไปไหนวะ
มาฆ่าตัวเองชัดๆเลยเมื่อกี้ ฆ่าตัวเองชัดๆเลยอะ ไปเลยดินเหนียวลูกพ่อนั่นแหละ
คือ
มานี่มานี่
บอกเลย
นี่
อะไรพี่กามันแข็ง
มาดิ ดูเฮ้ยกันได้ว่ะ กันได้ว่ะเฮ้ยแน่แน่อันแน่แน่
เป็น
เฮ้ยเอาแล้วสวยแล้วอันนี้แหละเรียบร้อยมองเท่งมองเท่ง
โดนร้อย พี่ไม่โดน
มันไม่พักเลยว่ะมันผมไม่พักเลยว่ะ
ลุกพี่ต้องลุก ถ้าผมก็ตายไงจริง
อันแน่เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นทำไปเล่น ทำไปเล่นนะเอ้ยเกือบโดน
พี่เกือบโดน
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ถ้าช็อตเมื่อกี้โดนอะจบเกมเลยนะ บูม ไม่โดนด้วย นกลูกพ่อโอ้โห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 ไออันเนี้ยโคตร
อ๋อพี่
โคตรเกลียดโคตรเกลียดเลยไอพีระมิดทรายเนี่ยโคตรเกลียดเลย เฮ้ยเฮ้ยขาตายขาตายว่ะขาตายอันเนี้ยมานี่เฮ้ยเอาเดี๋ยวเฮ้ยตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยขาอย่าตายขาอย่าตาย ขอแค่นี้แหละขาอย่าตาย
อุ้ย
เอาไว้เอาไว้
ไม่ติด
หลายรอบละ เกือบหลายรอบละ อันนี้ ฮึบ
เฮ้ยโอ้โหพี่แกก็รู้ว่ะ นี่อันนี้พี่แกไม่กล้าเข้ามาหรอก
ฮึบ ฮึบ
อยู่ในสาย พี่แกละโอ้โหอยู่นู่นเลย
เฮ้ย
เอาโดนเรา
เฮ้ย hitbox มหัศจรรย์ what the fuck เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่โดนนะได้อีกอะเนี่ยได้อีกอะ
โอ้โหจะตายเรียบร้อย ได้ยื้ออีกนะเมื่อกี้นี้
เออเมื่อกี้โดนเฉยเลยเมื่อกี้กำลังกินยาเลยตอนแรกว่าจะชาร์จจักระก่อนเอ้ยเอาไงดีวะกินยาก่อนดีกว่าเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
โอ้โหอย่างดิบ โอเคครับทุกคนฮะอันนี้คือการ PVP รอบที่2นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวจะเปิดโหมดสู้กันเลยนะครับรอบนี้เนี่ยผมไม่ยอมแน่นอนนะทุกคน <laughs> ดูสิว่าจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะครับdeidara เนี่ยจะสามารถพา gaara ออกจากหมู่บ้านไปเพื่อดึงชูคาคุหนึ่งหางออกจากตัวได้หรือเปล่านะครับต้องมาดูกัน <laughs> มาครับนี่จะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่า
แต่
นี่มันต้องเหมือนสิผมไม่ยอมอยู่แล้วแต่ก็อะไรก็เป็นไปได้หมดครับทุกคน
อุ้ย
ในเกมมันไม่เหมือนกันในเมะนะครับ
ไป ดูพี่เติร์กพี่หญิงพี่เติร์กพี่หญิงพี่เติร์ก
เฮ้ยกด skill ไม่ได้วะ กด อันแน่ ไปไหนวะไปไหนแล้ว ยังมีนกติดเรดาร์อยู่ โดนไหมตูมเฮ้ย
ไกลเกินนะไกลเกินนะไกลเกิน
ไม่โดนอ๋อการเบรกอ๋อสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
กันเบรก ก็สวยสิพี่กันเบรกก็สวยสิพี่
เฮ้ยขาตายขาตาย ขาตาย จอจอ
ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ <laughs> skill โคตรน่าเกลียด skill น่าเกลียด มา คือว่าทุกคนครับในอนิเมะเนี่ยที่กาละแพ้นะครับแพ้ไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรนะเพราะว่าต้องสู้ไปด้วยนะครับปกป้องคนใน หมู่บ้านตัวเองด้วยนะทุกคนมันก็เลยสู้ยากนะครับ ใช่คือแบบช่องโหว่เยอะเลยอ่ะคือแบบ <laughs> ต้องการคนทุกคนในหมู่บ้านนะทุกคนลองคิดเอาเถอะ แบบว่าไม่แพ้ก็แปลกอะ <laughs> ช่องโหว่เพียบนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรีย
โดนไหมโดนไหม
บร้อยดัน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 
ขอต่อยหน่อยเถอะ
ดันเข้าไปดันเข้าไป
skill สุดจะน่าเกลียดนี่ <laughs> โคตรน่าเกลียด
ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้วิ่งไป
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหน
M1
<laughs> น่าเกลียดจริง skill เนี่ยไอ้
ไม่โดนไม่โดนก็หนีไม่โดนก็หนี
<laughs> ไอ้นกนี่มันบินช้านะทุกคนครับM1 มันก็เลยไม่ค่อยโดนเนาะ นี่ <laughs> น่าเกลียดไหมทุกคนคิดว่า โคตรน่าเกลียดอ่ะ นี่
ผมมีนกเล็กด้วย
นี่ครับ ulti ดูมโดนเข้าหน้า
โอ้มันโดน
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอร์แอร์ได้อยู่นึกว่าแอร์ไม่ได้ฮะ
โดน
เอ้ยเอาเรียบร้อยโดนแอร์คืน skill โคตรน่าเกลียดมาแล้ว
มาอีกแล้วอยู่น่าเกลียดมาอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ
อย่าไปบล็อกไป
กาดได้ไหมมันกาดได้ไหม
ได้พี่กินยาบล็อกกาดได้
มันกาดอยู่ปะ นี่นะครับทุกคนครับในอนิเมะเนี่ยเขาบินสู้กันอย่างนี้เลยนะ
โอ้อยู่พี่
แต่ว่าผมจะได้เปรียบไงทุกคน
ตีพี่ไม่ได้
เนี่ย
ผมว่าตีพี่ไม่ได้
ในเกม <laughs> มันน่าเกลียดอย่างนี้แหละทุกคนครับ เนี่ย คือว่ากาลาเขา skill กลางอากาศไม่ได้ครับใช่ก็เหมือนผมมาแกล้งเขานั่นแหละ <laughs> นี่ ต้องพากาละไปดูดชูคาคุออกมาให้ได้ครับ
โอ้ยระเบิดบอม
อ้าวมาโคตรไวเลย เนี่ย
ได้เอาไปเลยพี่ได้เอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยขาตายขามันตาย
ได้พี่เอาไปเลย
ทำไมขามันตายวะ นี่ ขามันตายจริงนะ นี่ไง skill โคตรน่าเกลียดมาอีกแล้ว
คิดแล้ว วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
นี่ทุกคนจ่อๆเลย จ่อๆโคตรน่าเกลียดโคตรน่าเกลียด
ไม่เขียนผมรอพี่นั่นแหละ
อยู่ไหนวะ อันแน่ เฮ้ย ตู
ระเบิดบอม
ม
อุ้มเลยเจ็บจุกจุกนี่ทำไรพี่
เฮ้ย กันได้ไงวะ เฮ้ยเคาน์เตอร์ว่ะเอาเรื่องว่ะ
ขวาไปไกลเลย
เคาน์เตอร์ก็มา นี่ทุบ นี่
เร็วจัง
<laughs> skill ก็น่าเกลียด
นี่เดียวคูลดาวน์แล้วล่ะ
น่าเกลียดจัดเลย
โคตรเร็วอ่ะ
น่าเกลียดจัดเลย อยู่ไหนวะ นี่ โดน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 
พี่อยู่ไม่ทัน โดนอ่ะเจ็บเลย
เฮ้ย ทำไมขามันตายวะไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยขาตายจริงนะ มันกดไอ้นั่นไม่ได้อ่ะกดแบบ WW อ่ะ
ใช่ผมก็เคยเป็น บางทีกดได้บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs> นี่หมดจะหมดยัง
เหลือเฟือพี่หมดเลย5,000
โอ้โหเอาดี กินโคตรประหยัด
พี่
กินประหยัดจัดเลย หมดโคตรประหยัดอ่ะ
ขอให้โดน
ยากกันเนี่ยไม่ใช่มันไอ้นี่ก็จริงอ่ะแต่แบบ damage มันน้อยเว้ย เฮ้ยเนี่ยขามันตายอ่ะแบบว่าวิ่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ออก เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนคีย์โหมด MD มันจะลดเร็วป่าวะเรียบร้อยถึงคราวที่ข้าต้องจากลา ถึงคราวที่ข้าต้องจากลากลุ่มแสงอุตสาหซะแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะขามันตายอ่ะเป็นอะไรวะขาตายวะ มันนี่จริงๆนะมันแบบ ขามันตายอ่ะมันเป็น บ้าอะไรวะ <laughs> มันเป็นบ้าอะไร วิ่งเข้าไปรับ skill อย่างเดียวเลยไอเวน <laughs> เอาไว้ hitbox มหัศจรรย์เฮ้ยทำไมทรายมันโดน
โอ้ย
buff เหรอวะ hitbox มันขนาดมันเวอร์มากเลยนะ
สู้กันนะพี่
hitbox มันเวอร์มากเลยอะ โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าผมขอตัดจบเลยแล้วกันนะฮะก็เอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยเสมอนะครับทุกคนครับก็คือถ้าเราเอาตามในอนิเมะจริงๆนะครับตามในอนิเมะโดยที่เราไม่ใส่กระบวนท่าอะไรมาเลยนะทุกคนเพราะว่า2คนนี้เนี่ยในอนิเมะอ่ะเขาแทบไม่ได้ต่อยกันเลยนะเพราะว่าเขาบินสู้กันนะครับทุกคนครับเขาจะใช้พวก skill ต่างๆของพวกเขานี่แหละเอามาสู้กันนะครับทุกคนครับก็เป็นอะไรที่ฉีกนิดนึงนะครับคือทุกคนดูเนี่ยอาจจะแค่ไม่กี่สิบนาทีนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมอัดไปทั้งหมดครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนครับครึ่งชั่วโมง <laughs> ผมอัดกันตั้งแต่3 ทุ่มเท่าไหร่นะผมอัดกันตั้งแต่ประมาณ3 ทุ่มครับตอนนี้เนี่ยจะ4 ทุ่มแล้วนะทุกคน อัดตั้งแต่3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วอ่ะทุกคนคิดดูดิผมยังฆ่ากันไม่ตายอะครับทุกคนครับก็เอาเป็นว่าคู่นี้เนี่ยเป็นการเสมอกันไปก็แล้วกันนะครับทุกคนครับแต่จะมีรอบแรกเนี่ยที่ผมแพ้เพราะว่าผมกากเองนะทุกคนครับ <laughs> กาละก็เลยชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกโอเคครับทุกคนฮะก็คือว่าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไม่กาละอ๋อไม่ตายหรอไม่ตายหรอเองมันไม่ตายหรอเองมันถึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> ทุกคนผมอัดครึ่งชั่วโมงจริงๆผมบอกเลยผมก็เลยแบบเอาเป็นว่าเสมอกันก็แล้วกันนะครับ <laughs> อีอ๋อ นี่